คติในการรวมน้ำจากสายน้ำ3สายทั้งน้ำจากทะเลจีนใต้หรือเกาะไหหลำน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน่านเรียกว่าหนานไห่หนานเหอหนานเจียงเพื่อนำมาใช้ในงานเปลี่ยนเครื่องทรงสรงน้ำชาเจ้าแม่ทับทิมพิชัยปีนี้มาจากการรำลึกถึงเส้นทางการมาของคนเชื้อสายจีนและเจ้าแม่ทับทิมที่มาถึงอำเภอพิชัยผ่านเส้นทางน้ำ วันทำพิธีมีลูกหลานตัวแทนตระกูลเก่าและชาวบ้านไปร่วมกันตักน้ำยังท่าน้ำชุมชนไกลออกไปจากที่ตั้งศาลเจ้าแม่ทับทิมปัจจุบันเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเพื่อนำขึ้นฝั่งไปร่วมพิธีในศาลเจ้า เช้าของวันพิธีทุกคนจะมารวมกันโดยไม่มีราคาค่าจ้างเพื่อร่วมงานสำคัญตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเช่นการแสดงฉลองพิธีอย่างคณะเสือไหหลำนางรำชาวบ้านรวมถึงหญิงสาวตัวแทน14ตระกูลเป็นตัวแทนสรงน้ำชาแสดงถึงความสำคัญของคนแซ่ต่างๆที่มาตั้งรกรากในเมืองพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์บางคนตื่นเต้นเพราะเคยเห็นแค่พิธีกรรมไม่กี่ครั้งในวัยเด็กเนื่องจากการสรงน้ำชาเป็นพิธีกรรมเพื่อเปลี่ยนเครื่องทรงแต่ละครั้งจะเว้นห่างหลายปีเป็นไปตามธรรมเนียมของการล้างคราบฝุ่นเขม่าวควันธูปเทียนที่จับองค์เทวรูปจนสีหมอง รวมถึงซ่อมแซมเติมสีสันใหม่เชื่อกันว่าเทพเจ้าจะพอใจและให้พร น้ำชาในงานเปลี่ยนเครื่องทรงได้จากการต้มใบชาหอมทั้ง5คือชาต้าหงเผาชาผูเอ๋อชาปี้หลัวชุนชาที่กวนอิมชาอูหลงพร้อมด้วยดอกไม้มงคลทั้ง5คือดอกหอมหมื่นลี้ดอกเบญจมาศดอกกุหลาบดอกมะลิและดอกบัว
คือครั้งเนี้ยเผอิญพอดี มีคนที่เขาไปธุระพอดีไงแล้วเราจะมีงานนี้พอดีก็เลยนำน้ำจากที่นู่นมาซึ่งปกติก็ไม่ได้ไปเอาถึงที่นู่นนะ พอดีมันได้จังหวะกันพอดีแล้วก็เอาน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ก็คือเอาที่หน้า ตรงศาลซังฮีที่ซังฮีเป็นเจ้าแม่ทับทิมเหมือนกัน ซึ่งปกติแล้วเราจะไปเอาที่แม่น้ำน่านอย่างเดียวไงเมื่อก่อนก็ใช้น้ำชานี่แหละใช้น้ำชาใช้ต้มน้ำชาแบบนี้แหละแบบเดียวกันเนี้ย คือน้ำชามันจะมีคุณสมบัติล้างพวกคราบไขมันอะไรได้ไงคือองค์เจ้าแม่ที่อยู่ในศาลเนี่ยเวลาเรามากราบไหว้ก็จะมีควันธูปบ้างมีจุดกำยานมีน้ำมัน ไปอยู่ตามองค์ก็เหมือนเป็นล้างออกไปชั้นหนึ่งก่อนที่จะไปถึงสี
เห็นองค์เจ้าแม่มาตั้งแต่เล็ก มีความศรัทธา มีความเลื่อมใสในองค์เจ้าแม่นะคะ ทั้งครอบครัวพี่เลยค่ะ แล้วก็พี่เชื่อว่า คนในเขตชุมชนอำเภอพิชัยและรอบนอกก็มีความเลื่อมใสในองค์เจ้าแม่นะคะ วันนี้เรามีงานใหญ่คือเราจะเปลี่ยนเครื่องทรงเจ้าแม่นะคะ ซึ่งงาน ที่พี่เกิดมานี่พี่เพิ่งจะเห็นได้2 ครั้งคือครั้งนี้ ครั้งแรกก็ยังเด็กอยู่
ความเป็นศาลเจ้าเก่านะคะก็จะมีเรื่องเล่าควบคู่มาด้วยค่ะเพราะว่าที่แห่งนี้ก็ 160 ปีมาแล้วนะคะอย่างเช่นเรื่องของเครื่องไม้ที่ประกอบเข้าเป็นศาลเจ้าก็จะไม่มีตะปูเลยค่ะหรือว่าอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นเครื่องไม้ที่ไม่มีตะปูเหมือนกันค่ะใช้วิธีการสลักกลนะคะถ้าเกิดว่าถอดชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็จะถอดได้ทั้งหมดก็แสดงถึงภูมิปัญญาช่างจีนโบราณค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องของภาพที่เป็นฉากหลังค่ะของแท่นประทับขององค์เจ้าแม่ทับทิมถ้าเกิดว่าเก่าจะมีการเปลี่ยนใหม่แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแบบนำออกไปนะคะมีการนำภาพใหม่เข้ามาปิดทับแทนค่ะซึ่งก็แสดงให้เห็นนะคะว่ามีการเก็บภาพเก่าไว้เป็นอย่างดีค่ะ เล่ากันว่าการขึ้นฝั่งของคนจีนที่เมืองพิชัยอยู่ในห้วงราวพุทธศักราช 2404 ซึ่งเวลานั้นเมืองพิชัยเป็นเมืองชั้นโทตามลำดับการปกครองในการเดินทางตามเส้นทางน้ำจะมีเทวรูปเป็นสิ่งคุ้มครองมากับเรือค้าขายแต่ในครั้งหนึ่งเรือสินค้าออกจากท่าไม่ได้เป็นที่ประหลาดใจอย่างยิ่งชาวบ้านจึงแนะให้เจ้าของเรือตั้งจิตถามหากเจ้าแม่ทับทิมที่อยู่บนเรือประสงค์จะอยู่ที่เมืองพิชัยก็ขอให้เรือออกจากท่าได้เมื่อสิ้นคำอธิษฐานคนเรือก็สามารถออกจากท่าได้อย่างง่ายดายทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่ทับทิมจะคุ้มครองคนจีนในเมืองพิชัย ต่อมาจึงสร้างศาลเจ้าใกล้กับริมน้ำในพุทธศักราช 2408 หรือสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นศาลเจ้าที่อยู่มาถึง 60 ปีหลังจากนั้นจึงย้ายองค์เจ้าแม่มาประดิษฐานณศาลเจ้าปัจจุบันเป็นศาลที่มีหลังคาเอกลักษณ์จากเครื่องไม้โบราณ100 ปีไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่สร้างศาลเจ้าหรือตรงกับสมัยรัชกาลที่ 6 และแสดงถึงห้วงเวลายาวนานที่คนจีนมาอยู่ในถิ่นฐานใหม่เดินทางต่อมาถึงเมืองพิชัยทางแม่น้ำ
เจ้าแม่น่ะจะเป็นไม้ที่ต้องเบา หอม นั่นหมายความว่าเวลาอัญเชิญเจ้าแม่ขึ้นเรือมาจากไหหลำหรือว่าอะไรถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยเจ้าแม่ก็สามารถแบบเป็นชูชีพได้ด้วย พอ มาเรื่อยๆปุ๊บ ก็มีการแต่งองค์ แต่ทีเนี้ยด้วยความเชื่อนะครับเวลาแบบองค์เจ้าหมองสีแตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแต่งองค์ทรงเจ้าใหม่แต่เดิมเนี่ยจะแห่เจ้าก็คือทางเรือ แล้วคนก็จะตั้งโต๊ะไว้ไหว้อยู่ริมแม่น้ำ หลังจากนั้นพอทางเรือเลิกไปปุ๊บก็มาในตลาดมาแห่เจ้ารอบตลาด เงี้ยครับก็พิธีนี้พอเปลี่ยนเครื่องทรงปุ๊บอาบน้ำชาพออาบน้ำชาปุ๊บเนี่ย ก็คือ ให้ช่างเนี่ยไปแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาเบิกเนตรลุยไฟ แล้วถึงจะเอาเจ้าแม่กลับมาตั้งใหม่ได้
การแสดงฉลองวันเปลี่ยนเครื่องทรงเจ้าแม่ทับทิมใช้สัญลักษณ์ที่แสดงถึงวัฒนธรรมของไหหลำ เช่นคณะหุ่นกระบอก คณะเสือ อาหารในพิธีกรรม และน้ำมงคลจาก3แห่ง ที่มีคำว่าหนำแปลว่าทิศใต้ ในเชิงสัญญาหมายถึงทิศแห่งความเป็นมงคล เป็นทิศแห่งพลังหยาง หรือความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิต และเป็นทิศตัวแทนคนจีนไหหลำที่อยู่ทางใต้โดยการศึกษาเรื่องราวของจีนไหหลำในประเทศไทย ทำให้พบองค์ความรู้หลายอย่างจากศาลเจ้าแห่งนี้ ที่มีสถาปัตยกรรมงดงาม งานสลักเครื่องไม้ ขนบประเพณี และวิถีชีวิตสอดคล้องกับคติความเชื่อจีน ดังปรากฏผ่านรูปองค์เจ้าแม่ทับทิม มีความงามเชิงช่างโบราณ เมื่อมองต่างทิศทางจะเห็นความงามต่างกัน ซึ่งเครื่องทรงและรูปองค์แสดงถึงความเป็นขัตติยนารีในอุดมคติจีนโบราณน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน